LINE SHOPPING SHOP ให้แซ่บ
ชวนกันมาอยู่ด้วยกันเยอะๆนะครับ เพราะว่ามีหลายเรื่องให้ติดตามแบบแซ่บๆเราแซะกันหนักๆนะครับ รวมถึงดีลพิเศษพิเศษในรายการวันนี้
การแบบใช้แบบ SHOPPING อยู่บ้านอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่มันสนุกมากอะ
ใช่ แล้วผมอยากจะบอกนะว่าเราให้คิดไว้เลยนะฮะ เราอยู่กับ LINE SHOPPING ตรงนี้ นี่คือ ชีวิตวันนี้และอนาคตและที่จากนี้เราจะต้องใช้ชีวิตกันแบบนี้นะครับ และการ SHOPPING แบบนี้จริง ๆ แล้วคุณได้ประโยชน์ที่สุด นี่คือดีลที่ดีที่สุด เพราะว่า LINE SHOPPING มีโค้ดส่วนลดให้สูงสุดถึง 20%และถ้าคุณใช้จ่าย SHOPPING ผ่าน Rabbit LINE Pay ลดได้สูงสุดนะครับเขาคืนให้นะฮะเป็น point ซึ่ง1 point เสมือนกับเงินสดสูงสุด 25%คุณจะไปหาที่ไหนมากกว่านี้
point นี้เนี่ยสามารถที่จะไปใช้จ่ายอะไรได้เยอะแยะมากมาย ค่าน้ำค่าไฟ ค่ามือถือ หรือแม้กระทั่งชานมไข่มุกก็สามารถที่จะใช้ point ซื้อได้อะ
เดือนนี้จริง ๆ แล้วของทั้งโลกเป็น Pride Month Pride Pride สอนภาษาอังกฤษวันละคำ เป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองความหลากหลายทางเพศ
Pride คือความ ไม่ว่าจิตใจเขาจะชอบแบบไหน preference เขาจะเป็นแบบไหนนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย celebrate ความหลากหลายและความแตกต่าง
หมอเจี๊ยบกับคุณเดียนะครับ ทั้งสองคนชัดเจนแล้วนะ เราก็ซื้อบ้านแล้ว
ใช่แล้วก็ชอบมากไปเยี่ยมเรือนหอมาแล้ว
จริงเหรอ
น่ารักมากเป็นบ้านแบบริมทะเลสาบอ่ะ
อ๋อแล้วเขามา Club Friday พี่ก็ว่าพี่ยุ่งแล้วนะ เธอถึงกลับไปบ้านเขาเลยเหรอ
ไปบ้านไปถ่ายรายการเหมือนกันค่ะ
สารแหน่จังเลยอะ
ไม่ใช่ค่ะมันเป็นหน้าที่ของเราค่ะเบนชลาทิศ
นี้ คุณเบนชลาทิศนะครับ อันนี้มาสายหมี นะฮะ
<laughs> ชอบอ่ะ ชอบอ่ะ
ช่วงที่ผ่านมาเราน่าจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการแสดงความคิดเห็นโดยไม่คิดหรือคิดน้อยกันเยอะมาก
คะ
สีชุดคุณดูแบบว่า
เขา brief มาว่าสีสันสดใสสไตล์ดาด้า
ดีมาก หนึ่ง
นี่ทำไมพี่อ่านเขารู้เรื่องทุกคนในวงการเลยอะเวลาจะเอา
ค่ะ ก็เทล
headline อะ headline ให้ถามด้า
ใช่แต่ละ detail อะถามพี่อัน
ถ้า content เนื้อในอ่านกระทะที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ยี่ห้ออะไรนะคะ
ค่ะ คิชเช่นดีสิคะคุณภาพดีแต่ว่าเราขายในราคาแบบพิเศษจริงๆไงตอนนี้เป็นการเปิดตัวใหม่ล่าสุดเลยเป็นกระทะทรงกลมแล้วเราก็เคลือบด้วยผงเซรามิกถึง5ชั้นด้วยกันอายุการใช้งานจริงๆนะถ้าเกิดว่าดูแลที่แบบถูกต้องเลยนะคะก็คือถึง5ปีเลยมันจะมีอุปกรณ์ครัวอะไรที่สามารถใช้แบบตอบโจทย์ได้ด้วยกระทะใบเดียวก็เลยได้อันนี้มาเป็นคิชเช่นดีเป็นกระทะที่สามารถต้มผัดแกงทอดนึ่งอบเข้าเตาอบได้เลยทั้งใบแบบนี้ความกว้างค่ะ30เซนติเมตรก็คือจุมากก็คือสามารถทำแกงได้จะต้มแกงจืดด้วยกระทะอย่างเงี้ยก็ได้หรือจะเปลี่ยนเนี่ยเป็นกระทะเนี่ยนะคะเป็นหม้อทอดก็ได้อะไรแบบนี้
อุ้ย ค่ะ
ครับผม
บ้างคะคุณด้า
คือกระทะคิชเช่นดีมาพร้อมกับฝาปิดนะคะเราแถมนี่ค่ะตะแกรงทอดเราแถมที่นึ่งให้ด้วยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็นอกจากนั้นแล้วค่ะด้าแถมเซตตะหลิวให้อีก6ชิ้นด้วยกันยังไม่พอด้าแถมเครื่องสับกระเทียมให้ด้วยอีก1ชิ้นวันนี้เปิดตัวนะคะราคา
ค่ะ
2,290 บาทเท่านั้นค่ะเราจะลดเพิ่มให้อีก350เพียงแค่ใส่รหัสแซะแซ่บ350
และถ้าคุณซื้อโดยใช้ชำระเงินผ่าน Rabbit Line Pay นะครับ ได้ point ไปอีก 500 point สูงสุด
ค่ะ
ซึ่งมีค่าเทียบเท่ากับอีก 500 บาท เท่ากับว่า
ค่ะ
350บวก500 เท่าไหร่จ๊ะ
หาเท่าไหร่อ่ะ
850
850
850
บวกเลขไม่ทัน
โยนมาแบบ
แซ่แซ่
คุณผู้ชมค่ะกระทะคิชเช่นดีนะคะ
บมา
เป็นกระทะที่ตอบโจทย์มากสามารถต้มผัดแกงทอดนึ่งอบหุงเนี่ยหนึ่งใบทำได้ครบทุกอย่าง แค่มีกระทะหนึ่งใบไว้ในครัวคุณรับรองว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ยังไงสามารถสั่งซื้อกันได้เลย ราคาโปรโมชั่นตอนนี้ 2,290 บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อกระทะมาพร้อมกับฝาปิด แถมตะแกรงนึ่งให้ตะแกรงทอดให้ แล้วก็เซ็ตตะหลิวให้อีก 6 อัน แล้วก็เครื่องสับกระเทียมด้วย คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วลดเหลือ 1,440 นะคะ รีบเลยค่ะ ไปซื้อใน LINE SHOPPING กันนะคะ
เก่งมากมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่อยๆเล่านะ เริ่มจากเมนูนี้เธอดูอันนี้ก่อน อันนี้คือกุ้งแม่น้ำไซส์จัมโบ้เลยอะใหญ่เท่าหน้าเลยอะเมนู
ดูดิ
น้ำพริกไข่ปูค่ะ ข้าวขยำปู อันนี้นะ เนื้อปูเนี่ยเป็นก้อนก้อนก้อนแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีไข่ปูโรย on top ปูนิ่มผัดพริกเกลือค่ะ กุ้งราดซอสมะขาม ตัวเนี้ยพูดไปเนี่ยกลืนน้ำลายไปด้วยในเวลาเดียวกัน
กินได้เลยไหมเนี่ย
อันนี้ father mother ปู
ก็คือโคตรพ่อโคตรแม่ปูนั่นเอง
คือ
ปู่ย่าตายายมาเป็นแบบว่าถึงแบบว่ากำพืชมาเลย
ใช่ค่ะ
จากร้านนะฮะ Four Seafood นั่นเองนะครับ เราเอามาให้ดูกันนะครับ คุณสามารถสั่ง Delivery ไปทานที่บ้านก็ได้นะครับ เรามีเป็น Cash Voucher นะครับ
ซึ่งวันนี้นะคะ voucher ของเราเนี่ยก็จะมีแบ่งเป็น 1,000 บาท ใช้ได้ 1,200 บาทนะคะ และอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือ 2,500 บาท ใช้ได้ 3,000 บาท อันนี้คุ้มสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าสามารถที่จะใส่โค้ดแซะแซบ500 นะคะ เพื่อจะรับส่วนลดเพิ่มอีก 500 บาท เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปพัทยานะคะ สิ่งที่ทุกคนจะต้องไปนั่งไปเช็คอินเนี่ยก็คือร้านเบเกอรี่ที่บรรยากาศก็สวยงาม แล้วก็เบเกอรี่ก็อร่อย แล้วก็ fresh สดๆ ทุกวันเลยก็คือที่ลาบาเก็ตนั่นเองค่ะ
ร้าน La Baguette French Bakery Cafe นะครับ มีอยู่ที่พัทยา 2 สาขา แล้วก็ล่าสุดเนี้ยมาเปิดแล้วอยู่ที่กรุงเทพด้วย ยังไงดีมันเขินที่ต้องพูดอะแต่ก็จะขอพูดตรงๆว่าตั้งแต่กินครัวซองมา ที่นี่อร่อยไม่แพ้ที่ไหนในโลกและไม่แพ้ใครเลย จริงจริงตัวใหญ่ขนาดไหน
ครัวซองที่ดีนะคะ คือครัวซองที่มีความ fluffy ความ fluffy คืออะไร ขออนุญาตนะคะ อันนี้จิ้มลงไปปุ๊บ เห็นไหมคะ
คือ
ว่าจะมีความแบบ fluffy แล้วกรอบเนี่ย
มันกรอบนอก กรอบนอกนุ่มในไม่หวงเนย
เลยนะคะ นี่คือความอวบและอิ่ม
อีกตัวหนึ่งซึ่งขึ้นชื่อและมีคนบอกว่าอร่อยที่สุดในโลก คือ
อัลมอนด์ครัวซอง
อัลมอนด์ครัวซอง อร่อยจริงๆ
อุ้ยดูสิ
โอ้โห
มี ทำ demo ให้เราดูด้วยอ่ะ
อันนี้เป็นครัวซองข้างในเป็นไส้วานิลานิด นึง
And this is my favorite.
อันนี้ครัวซองข้างในเป็นไส้ไข่เค็มลาวา
ไข่เค็มลาวาอันเนี้ย
และข้างบน โรยไข่เค็มเป็นไข่แดงไว้ด้วย
คือคุ้มทุกแคลค่ะ
โปรวันนี้มีอะไรตั้งใจฟังเลย ถ้าคุณซื้อเป็นเหมือนกับ cash card หรือว่าเป็น cash voucher นะครับ 1,000 บาท คุณก็ได้รับส่วนลดไปเลยนะครับ 150 บาท ลดจากร้านไปก่อน 150 นะครับ แล้วก็แซะแซบลดเพิ่มให้อีก 150 แต่ถ้าหากว่าคุณซื้อสินค้าครบ 2,000 บาทนะครับรับส่วนลดจากร้านก่อน 250 นะฮะ แล้วใช้โค้ดแซะแซบ350 ลดอีก 350 ครับ แต่ถ้าคุณซื้อ 3,500 บาท คุณจะได้ห้องพักฟรี
เฮ้ย
เป็นห้องพักแบบ Superior เลยนะครับ 1 คืนที่ Woodland Hotel and Resort และถ้าคุณใส่โค้ดแซะแซบ500 คุณลดไปอีก 500 และถ้าคุณใช้ทั้งหมด Rabbit Pay คุณได้ point คืนทั้งหมดเรียงอีก
OMG
เฮ้ย เครื่องทำน้ำอุ่นของไฮเออร์เนี่ยนะคะ อบอุ่นมั่นใจปลอดภัยจากโควิด
ช่วงนี้โควิด การอาบน้ำเย็นธรรมดาทั่วไปอ่ะมันอาจจะแบบเชื้อโรคมันอาจจะอยู่แบบในตัวเราอ่ะเนาะบางทีการอาบน้ำอุ่นเนี่ยก็อาจจะเป็นการฆ่าเชื้อโรคเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยคือเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก และที่สำคัญรุ่นนี้บอกเลยว่าพิเศษมากเขาเป็นรุ่น Limited Edition body ของเขาเป็นสีเงิน และที่สำคัญค่ะจุดเด่นของเขารุ่นนี้นะคะเขาเป็น หม้อต้มที่ใช้ท่อทองแดงดีตรงที่ว่าเขาจะทำความร้อนได้รวดเร็วและ
เพราะฉะนั้นอันนี้มาตรฐานเลยนะครับได้มอกทุกอย่าง
ใช่เลย
แล้วก็ยี่ห้อ Haier ณวันนี้ผมคิดว่าเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกว่าเป็นอันดับต้นของโลกเลย
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ต้องใช่ค่ะคุณผู้ชมวันนี้ค่ะเดี๋ยววีจัดโปรโมชั่นให้เนาะปกติเนี่ยรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น limited จะอยู่ที่ 2,590 แต่ว่าวันนี้ค่ะพิเศษมากเหลือเพียงแค่ 1,890 บาทค่ะนี่
วู้ฮู้
เอาไปเลยเอาไปเลยค่ะ
นอกจาก
ค่ะ
2,590 บาทจะลดเหลือ 1,890 บาทแล้ว
ค่ะ
ยังสามารถใช้โค้ดแซะแซบในรายการได้อีกนะครับ
ใช่
เราสามารถใช้โค้ดนะครับแซะแซบ150 ลดทันทีเลยอีก
ใช่แล้ว
150 บาท จ่ายด้วย Rabbit Line Pay ครับซึ่งคุณจะได้คืนอีก
ค่ะ
400 คะแนน มีค่าเท่ากับ 400 บาท
3 2 1แซ่แซ่บ
เอาละค่ะถึงเวลาที่วีรอคอยแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ 1,890 ค่ะจาก 2,590 นะคะคุณจะได้1เลยค่ะรุ่นนี้รุ่น Limited Edition นะคะลดไปถึง700 บาทที่สำคัญยังไม่หมดเพียงเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะ ในเรื่องของ service ค่ะนะคะดูแลคุณถึง 5 ปีนะคะในเรื่องของตัวหม้อต้มแล้วก็ในเรื่องของ body อะไรทุกอย่างค่ะดูแลให้อีกนะคะ2 ปีจัดเต็มค่ะโทรเลยค่ะสั่งเลยค่ะมีไฮโอเคค่ะโทรไปเลยค่ะ 1,890 ขอบคุณค่ะ
ผม
วันนี้นะคะเราก็มีเครื่องสำอางจาก Catrice นะคะก็มีโปรโมชั่นเด็ดๆมาฝากอันแรกเลยนะคะ อันนี้เป็นเซตทาเล็บเพราะมาเป็นเซตเลยนะคะเซต
อ๋อแปลว่าเวลาเอาไปคือเอาไปหมดเลย
ใช่เป็นเซตเนี้ย
เอาไปทุกสีเลยเหรอ
1 2 3เนี่ยตัวนี้นะคะ Microplastic Particle Free นะคะที่สำคัญที่สุดทาแล้วเนี่ยมันเหมือนเคลือบเล็บเอาไว้แล้วสีเนี่ยคือสีสวยมากนี่คือเซตที่2นะคะนี่
ครับผม
เซตที่2เนี่ยก็จะเป็นแนวแบบผู้หญิงที่ดูแบบเรียบร้อยขึ้นมานิดนึงซึ่งเซตนี้นะคะมี2เฉดสีให้เลือกนะคะตอนแรกปกติราคาอยู่ที่406 บาทแต่ว่าวันนี้เนี่ยลดให้พิเศษเลยราคา369 บาทนะคะเซตที่3นะคะเป็น Catrice Professional Makeup Technique Face Palette 010 นะคะ Palette นี้เนี่ยเขาได้รวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างจะ shading ก็ได้ จะ contour ก็ได้ concealer ก็ได้ eyeshadow ก็ได้ blush on ก็ได้ หรือว่าจะเป็นเขียนคิ้วก็ได้เหมือนกันหมดเลย ทุกอย่างอยู่ใน palette นี้นะคะกับ Makeup Palette
อ๋ออยู่ในนี้นี่คือใช้ได้ครบหมดเลย
ครบทุกอย่าง ราคาปกติจาก 560 บาท เหลือเพียงแค่ 490 บาท
เซตที่ 4 นี้นะฮะ brush นะครับ เซต Catrice Caviar นะครับ brush set
Gosh Brush Set เป็นเซตแปรงคือมีครบทุกสิ่งทุกอย่างเป็น Limited Edition เฉพาะอันนี้นะคะ
นะครับ ใช่แล้วปกติแล้ว 3 อันนี้เนี่ยราคา 995 บาทนะครับ แต่ว่าวันนี้พิเศษเหลือเพียงแค่ 690 บาทเท่านั้นนะครับ เซตที่ 5
Professional Artist Eyeshadow Palette นะคะ ก็จะเป็นสี Eyeshadow ที่คือมีครบหมดเลยนะคะจำเป็นอย่างมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าช่วงนี้เราใส่แต่แมสใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องแต่งตาให้ดูสวยงาม
เสื้อผ้า เซตนี้นะฮะครบทุกสีขนาดนี้ปกติแล้ว 645 บาทวันนี้ 399 บาทเท่านั้นนะครับอีก 1 เซตนะฮะ
Luminize Highlight and Blush Glow Palette นะคะ
ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยนะฮะครบทั้งหมดแบบที่คุณไม่ต้องไปเดิน SHOPPING หรือเลือกเฉดสีไหนเพราะเราจัดให้ทั้งหมดเลยและครบจัดเซตมาให้แบบนี้กับ Catrice Cosmetic ครับ
เมื่อซื้อครบ 1,000 บาทนะคะ รับฟรี Catrice Prime and Fine Anti Shine Fixing Spray มูลค่า 215 บาทแบบนี้ไปให้ด้วยนะคะ
ทั้งหมดนะครับมีด้วยกัน 6 เซตแต่ละเซตนะครับเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆได้อีกครั้งหนึ่งใน LINE Shopping นะครับ @sab ของเรา SABZ
A B Z ดูแลทำความสะอาดผิวของคุณอย่างล้ำลึก และในขณะเดียวกันนะคะ เติมความชุ่มชื้นเข้าไปที่ผิวนั่นเองค่ะ So you young นะคะ
So You Young จัดมาเป็นเซตให้เหมือนกันนะครับสำหรับ So You Young
นี่ค่ะนี่
โอ้เป็นโฟมนี้เป็นวิปโฟมออกมาเลยครับ
โปรโมชั่นของเราในวันนี้นะคะ So You Young เซต3 ชิ้นนะคะ Essence Serum และครีมนะคะ ราคา 3,040 บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้มี Exclusive Promotion ลดแล้วเหลือเพียงแค่ 1,940 บาทเท่านั้น แถมฟรี Smooth Cleanser ราคา 690 บาทนะคะ คือต้องบอกเลยว่า 1,940 บาทเนี่ยคุ้มมากเพราะว่าคุณได้ทั้งเซตนี้ไปเลยในราคา 3,040 บาท แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ วันนี้เนี่ยแซะแซบของเรานะคะ ก็จะมีโค้ดให้คุณด้วยนะคะ
ถูกต้องเลยครับคุณสามารถที่จะใช้โค้ดนะฮะอยู่ที่ว่าคุณซื้อมากซื้อน้อยอันนี้สุดแท้แต่มีโค้ดตั้งแต่ลด150ลด350หรือลดถึง500 บาทเลยพร้อมกับ Rabbit Line Pay เป็นลำดับขั้นสูงสุดถึง 25% หรือว่าคืนสูงสุดได้ถึง500 point มูลค่าเท่ากับ500 บาทส่งท้ายกัน
เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนเนี่ยต้องใส่หน้ากากหากัน
เฮ้ยแต่พี่อันขอบอกว่าพี่อันตื่นเต้นกับนวัตกรรมนี้มากเลยอ่ะ
ใช่ เนี่ยก็คือตอนเนี้ยหนึ่งเลยคือคลินิกปิดก็อยากเสริมสวยอะพี่อ่านเข้าใจไหมอันเนี้ยคือมันนอกจากจะได้ความแฟชั่นแล้วเนี่ยนะคะ
โอเค
ดาราฮอลลีวูดก็ใช้เยอะมาก
โอเครู้
มันเป็นหน้ากากมันเป็นมาสนะ
ทรีทเมนต์แต่ละสีเนี่ยมันจะช่วยเข้าไปทำปฏิกิริยาใต้ผิวของเราเพื่อให้ผิวของเราเนี่ยฟื้นฟูได้
นี่ แต่บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันเป็นแบบ face shield หรือเปล่า
อ่า
อันนี้ขออนุญาตใส่เลยนะ เดี๋ยวใส่ให้ดู
ค่ะ
คือมันเป็นแบบว่าอันเนี้ยคือของ Beauty Tech เทคโนโลยีที่สามารถทำให้คุณเนี่ยสวยได้
เข้ามาซูมซูมซูมเข้ามาใกล้ๆ
ซูมซูมซูม
แล้วกดตรงนี้กดตรงนี้
นี่มันจะมีปุ่มกดตรงนี้นะคะ
ข้างๆกด
อันนี้เป็นแบบไร้สาย
อ่ะ
กดปุ่มเข้าไป
อ๋อ
โอ้
เสร็จปุ๊บสีแดงจริงๆแล้วสีแดงเนี่ยมีคุณสมบัติ
ต้องเปิดเอาไว้นานแค่ไหนอะ
20 นาทีค่ะ
ต่อสีเหรอ
ต่อสีแสงสีแดงอันนี้เนี่ยนะคะมันมีคุณสมบัติในการกระตุ้นคอลลาเจนคือเวลาหลังจากทำศัลยกรรมเสร็จหรือว่าเวลาใครที่แบบว่าอยากจะไปกระตุ้นหลังขาวอะไรอย่างเงี้ยที่แบบไปนอนห้องไฟหรืออะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยมีคุณสมบัติเหมือนกัน เฮ้ยสิวขึ้นจะทำยังไง
โอ้ย
นี่สิวขึ้น
สิวขึ้นคือสีฟ้าค่ะสีฟ้าเนี่ยก็จะช่วยยับยั้งแบคทีเรียลดความมันบนใบหน้า
ว้าวอันนี้สวยอ่ะ
นี่ สีเหลืองสีเหลืองอันนี้เนี่ยนะคะคุณจะเห็นถึงความสดใสแน่นอนมันจะทำให้หน้าของเราเนี่ยสว่างใสหน้ากากของเราเนี่ยนะคะ Beauty Tech เนี่ยมันมีถึง3สีเลย
Beauty Clinic Technology in your hand
ทุกคนต้องทำทั้ง3สีเลยป่ะจำเป็นไหม
แล้วแต่เลย
แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน
แล้วใช้ได้ทุกวันป่ะ
ทุกวัน
ใช้ได้ทุกวัน
ถ้าคุณสามารถที่จะมีนวัตกรรม หรือว่าเทคโนโลยีเกี่ยวกับความสวยความงาม อยู่ในมือคุณอยู่ที่บ้าน เพียงปลายนิ้วสัมผัส คุณสัมผัสแล้วคุณก็ control เองได้เลยว่าคุณอยากจะดูแลเรื่องแบบไหน
ตัวนี้ค่ะ ของ Beauty Tech เหมือนกันเป็นที่ดูดสิวกดเปิดนี่คือ1นะ
เอามันโอ้ย
อ๋อ
นี่คือ1แรงขึ้น2หัวสิวใหญ่เป็นสิวอุดตันแรง 2นะเบอร์ 2นะ
สิวอุดตัน
เบอร์3ค่ะอันนี้บุมใช้เบอร์3เลย
แรงสุดทะลุทะลวง
ทะลุทะลวงโอ้โหออกมาเป็นแบบเหมือนเพื่อนมุมนึกว่าขี้หูอ่ะอันนี้คือ990คือจะบอกว่ามันดีมากสมมติว่าเราเปิดปุ๊บเราก็ดูดไปตามแบบหน้าผากจมูกเราก็แบบดูดอย่างนี้ไปได้เลย
อ๋อเหรอขัดด้วย
มีอีกหนึ่งหัว
อันนี้ใช่ไหม
เหรอ
นี่ค่ะเป็นหัวคริสตัล
ว้าว
โอ้ โหคริสตัลมันคืออะไร
นี่เป็นกรอหน้าด้วยดูดด้วยกรอด้วย
เออ
เห็นปะเห็นปะ
เออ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 เ
เนี่ยแล้วพี่
มันดี
หมือน
อั๋น
อ่ะ
มันเอาเซลล์ที่แบบหยาบแล้วเซลล์ที่ตาย
อ่ะแล้ว
มันเป็นการ
แล้วอ่ะ
ผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไป
อยากดูเซลล์ที่หยาบและตายของพี่อั๋นไหมช่วยดูเห็นไหม
อุ้ยตายพี่กลัว อู้
มันขาวๆเป็นเซลล์ที่หยาบ
เฮ้ยมันขาวขึ้นมาเลยอ่ะอืม
มาขายที่นี่เนี่ยที่แรก990 บาท
ค่ะ
จะซื้อแค่ตัวนี้ก็ได้990 บาทหรือจะซื้อแค่หน้ากากก็ได้ 2,900 บาท
อืม
แต่ ถ้าซื้อคู่กันมีโปรโมชั่นค่ะปกติเนี่ยนะคะราคา 3,890 บาท
อืม
วันนี้ลดเหลือ 3,500 บาทเท่านั้น
LINE Shopping X แซะแซ
ครับ X แซะแซ่บ
บ